สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ใกล้นอนกันหรือยัง นี่มีคลิปมาสปอยนะครับ ของที่จะเอามาประมูลใน Mission to Pluto Live Charity นะครับ ซึ่งจะเอาเงินนี้ไปสมทบทุนนะครับ ให้กับกองทุนเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดทั้งหมดเลยนะครับ โดยพวกเรานะครับ podcaster ทุกคนจาก Mission to Pluto เนี่ยก็จะนำของรักของหวงครับมาร่วมประมูลกัน ของพี่แฮมก็เลยจะเอามาสปอยเป็นพิเศษ ชิ้นหนึ่งก่อนเลยครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นโมเดลนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นโมเดล จากเอ่อการ์ตูนนะครับ <laughs> ฆาตกรรมอีกแล้ว ที่ที่ไหนมีโคนันที่นั่นมีคนตายนะครับ ก็เหมาะมากกับแฟนๆ File Not Found นะครับ ก็เป็นโมเดลของแท้ครับ มีชุดนี้จริงๆมี สิบห้า ตัว แต่เนื่องจากมันเป็นความพิเศษครับ เป็นยังไงมันก็ต้องลึกลับอยู่แล้วสำหรับพี่แฮม ดังนั้นโคนัน not found ครับ คือมีครบหมดเลยครับ ตัวละครทั้ง สิบห้า ตัวเนี่ย แต่ว่าขาดตัวโคนันตัวนี้ตัวเดียวครับ โอ้โห พี่แฮมหาทั้งบ้านเลยครับ not found จริงๆครับ หาไม่เจอ นี่ครับ ขนาดตุ๊กตาก็จะขนาดน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ กล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้พี่แฮมแกะกล่องออกมาแล้ว แต่ว่าพลาสติกข้างในเนี่ยก็ยังอยู่ดีนะครับ อันนี้ได้ตัว โอ้โห ชายชุดดำ <laughs> ก็ครบชุดนะครับสำหรับตัวนี้ยกเว้นโคนันตัวเดียวเนาะ ใครสนใจก็มาร่วมประมูลได้นะครับ ได้ทั้งของรักของหวงของพี่แฮม แล้วก็ได้ทั้งบุญด้วย ส่วนชิ้นที่สองครับ ก็คือ หนังสือนะครับสามเล่มนี้ใหม่กิ๊กเลยเป็นหนังสือเกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์หมดเลยนะครับอ่าก็เอาพูดตรงๆนะพี่แฮมไม่เคยอ่านสักเล่มนะครับ ซื้อมาก็ใหม่มากๆเลย หนังสือมีเรื่องด้วยความจริงใจแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเล่มหนึ่งแล้วก็มีเรื่องคดีสืบคดีเขย่าขวัญเชอร์ล็อกโฮมเผชิญแจ็คเดอะริปเปอร์ครับอันนี้เจอเชอร์ล็อกโฮมด้วย แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็เป็นเชอร์ล็อกโฮมเผชิญแจ็คเดอะริปเปอร์เหมือนกันนะครับไม่รู้เนื้อหาซ้ำกันหรอนะแต่ให้ไปสามเล่มเลยละกัน ใครชนะนะครับอยากได้ลายเซ็นหรืออยากให้เขียนอะไรให้แจ้งได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะเขียนให้หมดเลยนะครับ และสุดท้ายพิเศษสุดๆนะครับกับของเซอร์ไพรส์ มาบอกที่นี่ที่เดียวนะครับ เพราะว่ามีมีอยู่แหล่งเดียวนะครับที่จะบอกได้ ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไป คนที่จะได้มีสองคนก็คือคนที่จะชนะโคนันหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ชนะหนังสือหนึ่งชิ้น ของพิเศษก็คือ นี่ครับ นี่เป็นสมุดมูจินะครับของแท้พี่แฮมวาดขึ้นมาเองนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็เป็นของที่ limited จริงๆครับ เล่มหนึ่งเนี่ยจะให้กับแถมไปกับโคนันนะครับ ก็จะเป็นริชาร์ดลามิเลสนะครับ หรือ Night Stalker นั่นเอง เป็นฆาตกรชื่อดังนะครับ คนหนึ่งพี่แฮมวาดเองหน้าตาไม่ค่อยเหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนไว้ครับว่าริชาร์ดลามิเลสนะครับ to ก็คือคนชนะเป็นใครเดี๋ยวพี่แฮมเขียนชื่อให้เลยนะครับ แล้วก็ from พี่แฮมนะครับ ข้างในก็เป็นกระดาษมูจิ นะครับยังไม่ได้ใช้ ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นชาลส์แมนสันนะครับของ Manson Family นั่นเองนะครับก็คนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้นำลัทธิแล้วก็เป็นลัทธิที่ก่อคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวจะเขียนให้ว่าใครชนะนะครับแล้วก็จากพี่แฮมเหมือนเดิม limited สุดๆครับวาดเองกับมือนะครับหาซื้อที่ไหนไม่ได้เพราะว่าวาดได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมีแค่สองเล่มเท่านั้นในโลกใบนี้ดังนั้นอย่าลืมนะครับวันอังคารที่สิบนะครับตอนหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มนะครับเรื่องของพี่แฮมคดีของ File Not Found เนี่ยจะเป็นคดีสุดท้ายที่จะมาเล่าให้ฟังจะเป็นเตรียมธีมเกี่ยวกับความหวังนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาฟังมากๆใครที่ไม่ได้มาร่วมประมูลไม่เป็นไรครับแค่มาฟังก็ดีใจมากๆแล้วและไงเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย